ถ้ากดโดยผู้หญิงไม่ยอมไม่เท่ากับขอขอเหรอโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆแสดงว่าเราไม่ได้ฟัง key สำคัญในตัวคลิปต้นฉบับนั้นใช่ไหมว่าถ้าผู้หญิงเริ่มคุยผู้หญิงเริ่มบ่ายเบี่ยงกูไปหยิบน้ำมากินกูนอนกูไม่สนใจอะไรแล้ว ฉะนั้นลูกศิษย์ครูตีนะจะมีแค่ทิศทางเดียวเลยคือผู้หญิงต้องยอมเท่านั้นแล้วยอมแบบสมัครใจเลยถ้าไม่สมัครใจดูขืนๆกูไปของกูแล้วยอมไหมต้องชวนไหมต้องชวนให้เกิดพอชวนให้เกิดปุ๊บไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นไม่มีการต้องบังคับฝืนใจใครทั้งสิ้นเลย คือดูเหมือนฝืนใจจะไปไหนก็ไปเถอะกูก็ไปของกูแล้วกูไปหาคนที่เต็มใจจะนอนกับฉันดีกว่า เก็ตปะรู้สึกครูตีทำไมต้องไปทำอะไรอย่างนั้นด้วยในเมื่อถ้าเราพัฒนาตัวเองแล้วมีเสน่ห์แล้วมีตัวเลือกมากแล้วไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลยนึกออกไหมนะโอเคมันจะมีวิธีการ train ให้ผู้หญิงยอม ผู้หญิงจะไม่มีข้อต่อรองกับลูกศิษย์ที่เป็นฝั่งผู้ชายของครูตีเลยเพราะว่าผู้หญิงมีทิศทางเดียวคือต้องศิโรราบกับผู้ชายที่เลเวลสูงกว่าและในเมื่อถ้าผู้ชายลงไปเล่นในตลาดที่ low level ปุ๊บยังไงผู้หญิงศิโรราบและอยากจะได้ยีนจากผู้ชายคนนี้แน่นอนเอาลุยกันต่อไป